นี่ไงเห็นไหมสว่าง
สวัสดีค่ะ ป้าปุ้มสั่ง เครื่องดักยุงมาอีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้เป็นแบบ ใช้หลอดไฟแสงสีม่วงนะคะ สั่งมาในเว็บ Lazada ราคาประมาณ 300 กว่าบาทนะคะ เขาส่งมาให้เป็นแบบนี้เลยนะแพ็กเกจ เป็นกล่องในตัวของเขาเลยนะคะ ช่วงนี้ยุงเยอะนะคะ ฝนตกทุกวันเลย ป้าปุ้มจะใช้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งสำหรับห้องที่เราไม่ต้องการใช้ แบบขวดยากันยุงอะนะ มันจะเหม็นควันนะ เราก็ใช้เป็น เครื่องดักยุงไฟฟ้าแทนนะคะ เห็นตัวนี้มี คนสั่งกันเยอะนะคะ รุ่นนี้ เลย ลองสั่งมาใช้ดูบ้างนะคะว่า จะดัก แมลงดักยุงได้ดีแค่ไหนนะคะ แล้วตอนนี้ ที่บ้านป้าปุ้มยุงเยอะมากๆเลยค่ะ เราจะให้ อันนี้อะไรเอ่ย คืออะไรก็ไม่รู้ อึ๊บ เอาออกมา ต่อ อันนี้คือตัวเครื่องนะคะ อันนี้คือด้านบนใช่ไหม ต้องตัดตรงนี้ด้วย ถุงออก อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ มีใบรับประกันนะคะ 6 เดือนนับจากวันที่ซื้อสินค้านะคะ แล้วนี่อะไร วิธีใช้งาน อ๋อ อันนี้คือสวิตช์เปิดปิดนะคะ เสียบปลั๊กเข้ากับไฟบ้าน กดสวิตช์เพื่อทำการเปิดเครื่อง แสงไฟจากหลอดไฟจะติดขึ้นทั้งสองดวง ก็คือ2หลอดนี้นะคะ เพื่อการล่อยุงและแมลง หลังจากการใช้งานให้ถอดถาดรองยุงด้านล่างของเครื่องเพื่อไปทำความสะอาด อ๋อ แค่นี้นะคะ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ปลั๊กไฟ อ๋อ ล็อกไว้ตรงนี้นะคะ มีสายรัด ตัดออกนิดนึง เขาล็อกสายไว้ด้านหลัง อ๋อ อันนี้คือถาดรองใช่ไหมคะ อันนี้คือถาดที่เวลา เครื่องมันช็อตยุงแล้วก็จะตกลงมานะคะ สามารถ ดึงออกมาได้นะคะ แบบนี้ หลอดไฟ2ดวงนี้ถ้าใช้ไปแล้ว เกิดเสียขึ้นมารู้สึกว่าเขาจะมีอะไหล่ขายด้วยนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ ไม่มีอะไร อันนี้ที่เขาให้มาจะเป็นโซ่นะคะ เครื่องนี้เราสามารถจะตั้งไว้กับพื้นหรือแขวนไว้ก็ได้นะคะ อันนี้ตัวหูเกี่ยว อ๋อ นี่เกี่ยวไว้อันนี้ โชกุนจะมาช่วย เปิดเครื่องเหรอคะ ไหน เกี่ยวยังไงเนี่ย เกี่ยวเข้าไปในนี้ก่อน สำหรับใช้แขวน ใช้แขวนก็ดีนะคะ กัน เด็กเล็กเนื้อมาเล่น ก็กลัว ถ้ามีบ้านไหนมีเด็กเล็กหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงที่ซนๆนี้อาจจะ โดนช็อตแทนยุงก็ได้นะคะ นี่เกี่ยวเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะ จะมาช่วยอีกแล้ว จะมาช่วย ป้าปุ้มรีวิวเหรอคะ แน่ เห็นสายไม่ได้ อ่ะ อ๋อ นี่ไงคะ จะเป็นแบบแขวนแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเอาปลั๊กไปเสียบ มีปลั๊กให้ทดสอบไหมคะ เดี๋ยวป้าปุ้มจะหาปลั๊กมาเสียบให้ดูนะคะ อ๋อ โอเค แกะสายก่อน เดี๋ยวถ้า ไปวางไว้ ตรงที่มีแมลงเยอะๆ เดี๋ยวจะ ให้ดูว่าทำงานได้ผล ดีแค่ไหน ปึ๊บ เห็นไหมคะ จะเห็นเป็นหลอดออกแสงสีม่วงเนาะ ถ้ามืดๆหน่อยก็จะเห็นชัดเลยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปลองก่อนนะ อันนี้ป้าปุ้มเอามาวางไว้ในจุดที่มืดที่สุดเลยนะคะ โซนนี้นี่ยุงค่อนข้างจะเยอะเลย จะเห็น แสงสีม่วงชัดเจนเลยนะคะ เมื่อกี้ป้าปุ้มเดินผ่านได้ยินเสียงดีดดังแป๊ะแป๊ะเลยนะคะ โอ้ เริ่มมี แมลงตัวเล็กๆ อะไรเอ่ย ใช่ยุงไหมเอ่ย อ๋อ ใช่จริงๆด้วย มียุงหนึ่งตัวแล้วนะคะ แล้วก็ แมลงตัวเล็กๆ เดี๋ยวทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งแล้วกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ โอ้โห มีแมลง ตัวเบลเลอร์ติดอยู่หนึ่งตัว น่าจะเป็นผีเสื้อกลางคืนนะคะ ป้าปุ้มดึงถาดออกมาดู อะไรอะ จีนูนตัวจิ๋วเหรอคะ แมลงเล็กๆๆๆๆนี่ไง มียุงกันนะ มีเหมือนกันนะ ตกอยู่ในร่องนั้นอีกนะคะ เดี๋ยวต้องทำความสะอาด ติดตามตะแกรงก็มีนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตัวเขาจะเล็กๆเนาะ ยุงติดตามตะแกรง ยังถือว่า ไม่ค่อยเยอะเนาะยุงเดี๋ยว แต่ก็ เมื่อคืนป้าปุ้มก็เอาไปติดในห้องนอนด้วยนะ ปกติก็จะมียุงอยู่ในห้องประปรายนะ เวลาเราเปิดปิดประตูห้องนอนเนี้ย มันก็จะบินเข้าตามเราเนี่ยแหละ มันก็จะมีบ้างนะคะ แต่เมื่อคืนป้าปุ้มเอาไปใส่ไว้ในห้องนอนแล้วก็รู้สึก ไม่ค่อยมียุงเนาะ รู้สึกเงียบเงียบดีอะ ไม่โดนยุงกัด ปกติจะโดนตัวสองตัวประมาณนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวทดลองใช้ไปเรื่อยๆก่อน ต้องดูว่า work ไม่ work นะคะ แล้วก็ <coughs> ความทนทานอีกเนาะ แต่ดูแล้วก็โอเคนะคะ เพราะว่า เครื่องเขาก็ทำมาสวยนะคะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นอลูมิเนียมเนาะ ด้านข้างก็เป็นพลาสติก ก็ถือว่าใช้ได้ดีระดับหนึ่งนะคะ ดูยาวๆค่ะ